สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กอไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะทุกคน เนี่ยก็ประมาณเนี้ยไผ่ข้าวหลามกาบแดงนี่ก็เป็นไผ่ทำข้าวหลามนะเพื่อนนะเรารีวิวการทำข้าวหลามไปแล้วว่า เป็นเยื่อข้าวหลามอ่ะทั้งลำอ่อนและลำแก่นะเราได้เผา สาธิตไปแล้วตั้งแต่น่าจะรอบปีที่แล้ว ทำไมเขาถึงเรียกกาบแดงทุกคนแล้ววันนี้เราพามาดูนี่เห็นไหมเห็นหน่อ สีประมาณนี้ไหม อันนี้คือ หน่อที่เริ่มขึ้นมามันจะออกเหลืองทองเนาะแต่พอเขาเริ่มขึ้นลำประมาณแบบแทงขึ้นมาประมาณเมตรใช่ไหม
อืม
กาบเนี้ยกาบสีเหลืองทองเนี่ยโดนแสงมันจะออกสีส้มเนาะ มันจะออกเป็นสีส้มเดี๋ยว สักพักถ้ามันเริ่มขึ้นสีส้มแล้วเดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ มันเป็นสายมันออกส้มอมแดงนั่นแหละเขาก็เลยเรียกไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะทุกคนเพราะว่าไผ่ที่ทำข้าวหลามเนี้ยมันจะมีหลายอย่างเนาะหลายสายพันธุ์จะมีไผ่ป้อข้าวหลามอีกอย่างหนึ่งไผ่ป้อข้าวหลามน่าจะอันนั้นจะไม่มีแขนงแบบนี้นะ เท่าที่รู้นะเป็นลำยาวๆตรงๆไปก็ป้องยาวเหมือนกันแต่ว่า อันเนี้ยมันจะมีแขนงแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็แบบตอออกง่ายเนาะเวลาเราตอออกง่ายอันนี้เขาเรียกข้าวหลามกาบแดงนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ทำข้าวหลามได้ดีเลยแหละเพราะว่าเยื่อดีมากหอม
อืม
เห็นหน่อแล้วใช่ไหม
เห็น
แล้ววันนี้เราก็จะมาขุดเง่าเลยทุกคนแต่ว่าก็พามาดูก่อนว่าเนี่ย มันเสียดายมากนะเนี่ยแต่ต้องจำเป็นต้องขุดอะเพราะว่ารับออเดอร์มาแล้วเนาะกำลังแทงหน่อใหม่แบบรอบกอเลยเนี่ยเป็นสีทอง นี่ดูดิ แทงนี่แทงใหม่ แล้วก็ปีเนี้ยเป็นปีเข้าปีที่5ยังปีที่6มันจะแบบว่าขนาดมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกทุกคน อันนี้คือเราได้มา ต้นเล็กๆเท่าเข็มอ่ะประมาณว่าไอ้ต้น มันไม่ใช่เพาะเมล็ดเนาะแต่ว่ามันเป็นต้นที่เขาแยกมา อีกทีนึง เขาเรียกอะไรไปลำเริ่มต้นมันประมาณ1 เซนเนาะที่ต้นมันอะต้นที่เราได้มาแต่ว่ามันจะมีแขนงที่แบบแตกจากกอมานะที่ว่าเท่าเข็มเล็กๆเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นกอแต่ว่าไม่ใช่จากเมล็ดเลยน่าจะเป็นรุ่น1 ปีอะเนาะที่เราปลูกมาแต่อันนี้คือเราปลูกมา5 ปีแล้วทุกคน เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวใกล้ๆเข้าหนาว ประมาณพฤศจิกาเดี๋ยวเรารีวิวลำรุ่นนี้กันอีกลำรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาว่า รูมันจะใหญ่ไหมเราเก็บไว้ฝั่งโน้นทุกคนลำมันใหญ่ขึ้นลำมันใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นปีของลำของปีที่แล้วนะ ลำของปีนี้มันอยู่ฝั่งโน้นแต่เดี๋ยว หนาวนี้ประมาณพฤศจิกาเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกว่ามันเผาข้าวหลามว่าขนาดลำใหญ่ขึ้นรูจะใหญ่ขึ้นเท่าไหนเนาะเพราะว่าปี ที่แล้วใช่ไหมปีที่เรารีวิวปีที่หนาวที่แล้วน่ะ มันรูมันยังไม่ใหญ่แล้วเพื่อนก็บอกทำไมมันรูเล็กจังเพราะว่าไผ่มันยังไม่ได้อายุ เดี๋ยวเราสางกออะไรเสร็จเดี๋ยวลำมันก็จะใหญ่ขึ้นมันได้อายุประมาณนั้นมันก็จะ เป็น ข้าวหลามที่ รูพอดีนะทุกคนตอนนี้รูมันยังดูเล็กอยู่หลายคนก็สงสัยรูเล็กขนาดนี้ทำข้าวหลามยังไงอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้อายุต้องบอกแบบนี้ แต่เง่าก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยเง่าเนี่ยชุด2เง่า300 บาทรวมส่งนะ ถือว่าได้เง่าที่ใหญ่สวยไปเลยประมาณนี้ เดี๋ยวขุดก่อนทุกคนเดี๋ยวขุดเสร็จเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูวันนี้ขุด4ต้นเนาะ ประมาณนี้ถ้าใครสนใจขายของพิมพ์นึงถ้าใครสนใจไผ่ข้าวหลามกาบแดงชุด2ต้น300 บาทรวมส่งทุกคนแบบเง่าสดเด้อเดี๋ยวเราขุดแล้วมาดูหน้างานกันนะว่าขุดเสร็จแล้วเป็นยังไงก็คือเดี๋ยวจะลงในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะเพื่อนนะ